สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำโรตีนาน ไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมนะครับ เริ่มตั้งแต่แป้งแป้งใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ คุณจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งสาลีหรือแป้งโฮลวีตก็ได้ แป้งใช้สามถ้วยตวงนะครับ น้ำ น้ำเนี่ยเราใช้เป็นน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ยีสต์ ยีสต์ใช้เป็นยีสต์แห้งแบบสำเร็จรูปนะครับฉลากสีแดงเนาะ ยีสต์เนี่ยใช้สองช้อนชา น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายใช้สองช้อนโต๊ะ เกลือเกลือนี่ใช้เกลือแกงเนาะเกลือแกงใช้ครึ่งช้อนชา โยเกิร์ตโยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือจะใช้โยเกิร์ตที่ผมเคยสอนทำก็ได้โยเกิร์ตใช้สามช้อนแกง น้ำมันเนยน้ำมันเนยเนี่ยใช้หนึ่งช้อนแกงบวกกับหนึ่งช้อนแกงเนาะ แล้วตรงส่วนแป้งนะครับคุณเตรียมแป้งเผื่อไว้สักหนึ่งช้อนชานะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตอนที่คุณนวดไปแล้วเนี่ย มันแฉะคุณก็ใส่เข้าไปแต่ถ้านวดแล้วคุณนวดคล่องแล้วเก่งแล้วไม่แฉะคุณก็ไม่ต้องใส่เพิ่มเข้าไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มวอร์มยีสต์ได้เลยครับ เริ่มนะครับ ก็อุ่นน้ำมาเนาะ อุ่นนี่ประมาณคุณเอานิ้วก้อยจุ่มแบบนี้นะนับหนึ่งถึงสิบคุณทนได้ คืออุณหภูมิที่พอดีนะครับ ประมาณชงนมให้เด็กนั่นแหละ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไป น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ยีสต์สองช้อนชา แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลาย น้ำตาลทรายละลายแล้ว ปิดฝาพักไว้ สิบนาทีนะครับ ตอนนี้นะครับใกล้เวลา สิบนาทีนะครับที่เราวอร์มยีสต์ไว้เนาะเราก็มาเตรียมแป้ง แป้งนี้ก็แป้งสามถ้วยตวงนะครับแล้วก็ใส่เกลือเข้าไป ครึ่งช้อนชา ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ ผสมนะครับผสมเกลือกับแป้งก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันเนย น้ำมันเนยใส่ตรงนี้ หนึ่งช้อนแกงนะครับ โยเกิร์ตโยเกิร์ตใช้สามช้อนแกง ดูยีสต์นะครับนี่คือยีสต์ที่ขึ้นแล้วนะครับเป็นฟองเนาะ เราก็จะใส่ยีสต์เข้าไป เทลงไปเลยครับ แล้วก็ใช้ช้อนที่คนเมื่อกี้นี่แหละคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มใช้มือนวด ใช้มือนวดนะครับก็เหมือนกับกลิ้งแป้งเป็นก้อนขยำก่อน แล้วก็เริ่มกลิ้ง จากนั้นก็ถูแป้งถูเศษอะไรที่ติดที่กระมังไปด้วย เวลากลิ้งนี้ครับก็คือดึงขึ้นกดลงดึงขึ้นกดลงทำมือเป็นจีบนะครับ แบบนี้เนาะ พอแป้งเป็นก้อนแล้วเห็นไหมครับแป้งเป็นก้อนเราก็จะใช้ฝ่ามือกด เก็บเศษแป้งนะครับที่ว่าติดตามกระมังเนาะถูกออกมา ดึงขึ้นกดลงมืออีกข้างนึง หมุนกระมังนะครับ เก็บแป้งขึ้นมา ถูกกระมังไปด้วยนะครับ ออกแรงกดนะครับ ออกแบบครึ่งแรงนะครับ ตอนนี้แป้งดูแห้งนะครับ เดี๋ยวพอเรา เดี๋ยวพอเรานวดต่อไปแป้งก็จะคายความชื้นออกมานะครับ เพราะตอนนี้น้ำอยู่ข้างในแป้งเนาะ ก็คือตอนนี้เรากลิ้งก้อนแป้งไปนะครับ แล้วเราก็กดไปด้วย เนี่ยครับ ความชื้นก็เริ่มออกมาแล้ว พอดูแบบนี้นะครับ ไม่ติดมือไม่ติดอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันเนยอีก หนึ่งช้อนแกงที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็เอาก้อนแป้งไป กลิ้งกับน้ำมันเนยนะครับ แล้วก็นวดต่อ นวดนะครับ ก็ดึงขึ้นกดลง กลิ้งกระมังหมุนกระมังไปด้วย ออกแรงก็ประมาณครึ่งแรงนะครับ ตรงนี้เราจะนวดให้น้ำมันเนยที่ใส่เข้าไปใหม่เนี่ย เข้ากับแป้งดีเนาะ เราดูว่าเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเอาลงไปคลึงที่ แผ่นกระดานนะครับ เอาลงมาคลึงที่แผ่นกระดานนะครับ ดึงขึ้นกดลง ดึงขึ้นกดลง ดึงขึ้นกดลงนะครับ แบบนี้ครับ สลับด้านด้วย
ดึงขึ้นกดลงดึงขึ้นกดลงดึงขึ้นกดลง ดูนะครับ
ลองเช็คดูนะครับ ไม่ติดนิ้วแล้วนะครับ นี่นะครับไม่ติดนิ้วแล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะ เอาเก็บใส่กล่องพลาสติกไว้นะครับ แล้วก็ปิดฝา พักไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะมา แบ่งแป้งปั้นลูกแล้วก็ทอดกันนะครับจะให้ดูแป้งที่ครบนะครับเห็นไหมครับก็ฟูขึ้นเป็นสองเท่านะครับ เราก็จะเอาแป้งออกจากกล่องพลาสติกเนาะ ขั้นแรกก็คือต้องนวดไล่ลมยีสต์ก่อน ตอนก่อนจะเอาแป้งลง มาแบ่งนะครับคุณจะต้องโรยผงแป้ง ที่แผ่นกระดานก่อนเนาะ แล้วก็เอาแป้งลงมาแบบนี้ เอาแป้งคลุกกับผงแป้งเนาะทำให้เป็นเส้น ทำให้เป็นเส้นนะครับ จะได้ตัดง่ายๆ ก่อนที่เราจะเอาลูกแป้งใส่ในกล่องพลาสติกนะครับเดี๋ยวพอเราแบ่งเสร็จเราจะเอาลูกแป้งก้อนแป้งนะใส่ในกล่องพลาสติก เราก็จะต้องโรยผงแป้งรอไว้ก่อน เราจะแบ่งแป้งให้ได้สิบสองลูกนะครับ เพราะของเราเป็น นานนะครับไม่ใช่นานแบบหนาเนาะ ก็แบ่งแบบนี้แหละครับแบ่งทีละครึ่ง พอได้แล้วเราก็จะมาปั้นลูกโรตีนะครับ ปั้นลูกนานนั่นแหละลืม ก็ทำแป้งเป็นแผ่นนะครับแล้วก็จีบเข้าหากันเนาะ พอจีบเสร็จแล้วก็ทำให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ไปเก็บใส่กล่องพลาสติก ตอนเอาวางในกล่องนี่ ให้มีช่องว่างนะครับเพราะเดี๋ยวแป้งจะพองขึ้นอีก ก็ทำเป็นกลมๆนะครับ อันนี้สอนแบบง่ายๆเลยนะครับใช้วิธีจีบเอาเนาะทำแป้งทำก้อนแป้งเนี่ยเป็นแผ่นก่อนแล้วก็จีบเข้าหากัน นี่นะครับแป้งที่ นี่นะครับแป้งที่ปั้นรูปเสร็จแล้วเนาะก็วางในกล่องพลาสติกแบบนี้เว้นให้มีช่องว่างนะครับ เราจะพักแป้งไว้สิบนาทีนะครับแล้วค่อยมา กดเป็นแผ่นเนาะ ตอนนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับพักแป้ง ครบสิบนาทีแล้วเนาะให้ดูก็พองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมากดแป้งแล้วก็ทอดนะครับกดแป้งนะครับผมจะกดให้ดูสัก สามแผ่นนะครับเพราะว่า โรตีนานเนี่ยโรตีนานแบบนี้ เราจะกดแล้วเราจะพักแป้งประมาณสองนาทีนะครับ พูดง่ายๆคือกดไปสักสองแผ่นแล้วก็ทอดได้เลย กดไปสองแผ่นสามแผ่นเนี่ยก็แผ่นแรกก็เอาไปทอดได้เลย เพราะฉะนั้นผมจะกดให้ดูสามแผ่นนะครับแล้วผมก็จะทอด ก่อนกดแป้งนะครับก็โรยผงแป้ง ที่พื้นกระดาษเนาะแล้วคุณก็ เอาแป้งลงมา กดให้แบนๆเงี้ยแล้วก็เริ่มเอาไม้ กลิ้งมากลิ้งแป้ง ก็กลิ้งไปข้างหลังกลิ้งมาข้างหน้าแล้วก็ สลับด้านสลับด้านบ้างแล้วบางทีก็กลับด้าน การที่เราจะต้องสลับด้านกับกลับด้านเนี่ยทำให้แป้งเป็นแผ่นกลมนะครับ เห็นไหมครับแป้งก็เป็นแผ่นกลม ถ้าคุณทำแรกๆยังไม่เก่งยังไม่คล่อง ไม่กลมก็ไม่เป็นไรครับ ก็พยายามให้กลมที่สุดเนาะ ประมาณนั้น เราจะเอาขนาดประมาณนี้นะครับ ประมาณ คุณเห็นไหมครับ ผมมีของเล่นใหม่ก็คือไอ้แผ่นซิลิโคนนะครับ ที่ไว้ใช้ คลึงแป้งก็ได้ ที่ไว้ใช้คลึงแป้ง เพราะว่าตรงนี้จะมีสเกลบอกทั้งเป็นแบบวงกลมและแบบตามยาว ก็ใช้สะดวกดีครับ สั่งจากพวก Lazada และ Shopee รวมค่าส่งแล้วไม่เกินสองร้อย แถมไม้คลึงมาให้ด้วย แล้วก็แถมที่ ตัดแป้งมาให้ด้วย ส่วนหลายคนนะครับที่ถามเข้ามาว่าผมใช้กระทะ แบบไหนอยากได้กระทะแบบที่ผมใช้เนี่ย ผมสั่งจาก Lazada หรือ Shopee นี่แหละครับ แต่ผมไม่กล้าสั่งมาขายนะครับ เพราะบางที ด้ามกระทะมันมีปัญหาครับ กลัวต้องมาเคลม ครบแล้วนะครับ จะไปทอดให้ดูนะครับ จะให้ดูไฟนะครับ เห็นไหมครับ ด้ามกระทะของผมมัน <laughs> ไม่สมบูรณ์นะครับ ซื้อมาแล้ว เสีย ดูไฟนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟอ่อนมากนะครับ เอาแป้งลงกระทะนะครับ นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ จะมีลูกโป่งลูกเล็กๆขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ลูกโป่งขึ้นมาแล้ว กลับด้านนะครับ ก็นับหนึ่งถึงยี่สิบอีกครั้งนะครับ กลับด้านนะครับ รอให้แป้งพองนะครับ บางทีคุณสังเกตนะครับ ถ้าพองไปแล้วไม่สุดคุณอาจจะหมุนแป้งนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะบางทีเราต้องกระจายความร้อนเนาะ อย่างเงี้ย แล้วก็หมุนนิดนึง หรือไม่ก็กลับด้าน แบบนี้ก็ถือว่าพองทั้งแผ่นแล้วนะครับ เอาลงไปทาเนยได้ จะให้ดูความนุ่มของโรตีนานนะครับ เนี่ยครับ อาจจะไม่ได้นุ่มขนาดโรตีนานแบบหนาหรือโรตีพิต้านะครับ แต่ก็ยังมีเนื้อแป้งนะครับ ก็นุ่มนะครับ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะครับ ถ้าทอดได้พองเนาะ ก็จะแยกได้แบบนี้ ชิมให้ดูครับ ชิมแผ่นเปล่าๆนี่นะครับ ก็จะมีรสชาตินะครับ จืดๆ เค็มนิดๆ แล้วก็มีรสเปรี้ยวนิดๆนะครับ ของตัวโยเกิร์ตนะครับ นี่คือธรรมชาติของโรตีนานนะครับ จะต้องมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆของโยเกิร์ต ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจชารีฟคาน ดาดูเคด้วยนะครับ แล้วกดติดตามไว้นะครับ ผมมีคลิปสอนทำอาหารต่างๆ อีกเยอะแยะเลยครับ ที่จะลงให้ดูเนาะ แล้วสำหรับใครที่ดูทางช่อง YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีปัญหาสงสัย inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ ที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคน เดี๋ยวผมตอบให้ทุกคำถามครับ ในเพจของผมนะครับ มีพวกเครื่องเทศไว้คอยบริการนะครับ พวกมาซาล่า ขมิ้น พริกอินเดีย แล้วก็ผงกะหรี่ ตลอดจนมีแป้งซูยีแล้วก็ใบชา ไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับคุณนะครับ อันไหนที่หาซื้อยากก็ inbox เข้ามาที่เพจได้ สำหรับคนที่จะสั่งซื้อของนะครับ หรือจะสมัครเรียนนะครับ ก็ inbox เข้ามาที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคนได้ ถ้าตรงที่ผมโพสต์เนี่ยคุณจิ้มเข้ามาแล้วเป็น เข้ามาที่หน้าเพจเนาะคุณก็ inbox เข้ามา หรือถ้าตรงผู้โพสต์เนี่ยคุณจิ้มเข้ามาแล้วเป็นเฟซส่วนตัวของผมเนี่ย คุณก็ลองเลื่อนๆดู ผมจะแปะลิงก์ทางเข้าเพจไว้ พอคุณเข้ามาที่เพจแล้ว คุณก็ inbox เข้ามาที่ เพจของผมเนาะก็เข้ามาคุยกับผมนั่นแหละ ว่าจะสั่งซื้อของหรือว่าจะสมัครเรียน แล้วผมยังมีคอร์สเรียนอีกสองคอร์ส ก็คือคอร์ส รวยด้วยโรตี เป็นคอร์สสอนทำ โรตีทำน้ำชาทำแกงกะหรี่ เป็นคอร์สที่ว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะทำโรตีเนี่ยเป็นอาชีพก็คือเรียนคอร์สเนี่ยเปิดร้านได้เลยเพราะสอนครบหมด ตั้งแต่ทำโรตีโรตีก็มีทั้งโรตีแบบหวานโรตีแบบไม่หวาน สอนทำแกงกะหรี่แกงกะหรี่นี่สอนทำแกงกะหรี่หกชนิดแล้วบอกวิธีปรับจากแกงกะหรี่หกชนิด เป็นแกงกะหรี่ ยี่สิบถึงสามสิบชนิด แล้วยังสอนวิธีผสมใบชา ที่ขายในร้านโรตีปากี นอกจากนี้ผมยังมีคอร์สโรตีสไตล์ปากีเป็นคอร์สสอนทำโรตีสิบชนิด สนใจ คอร์สไหนก็ inbox เข้ามาที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ